ข้างทางครับข้างทาง Coffee
ข้างทาง ครับพี่ชื่ออ้วนค่ะ พี่อ้วน
พี่ชื่อปุ้ยครับผม
เป็นพี่น้องกันครับ
ครับผม ทำงานโรงงานที่ปทุมธานีจนออกมาช่วงโควิดรอบแรกครับมาขายขนมที่ตลาดเช้าที่บ้านครับ
พี่ก็ทำงานภาคภาคอุตสาหกรรมเนี่ยค่ะโรงงานออกจากงานมาก็ประมาณต้นปีค่ะพี่ไทยนี่จะออกมาแล้วก็เจอโควิดรอบแรกพี่มาเจอซีซั่นสองพอดี ก็พี่ไทยก็เลยชวนทำร้านกาแฟ คือเจอโควิดแหละเพราะว่าพอออเดอร์มันน้อยปุ๊บก็งานมันก็ลดลง
ก็เลยรอก็เลยทำขนมไทยรอก่อนขนมพวกขนมครกขนมวัฟเฟิลดีขายดีแต่ก็
ดีมาก
เหนื่อยต้องออกมาขายตั้งแต่ตีสี่อย่างเงี้ยครับตลาดเช้าก็เลยมองหาธุรกิจที่แบบเอ๊ะทำอะไรมันไม่ต้องเหนื่อยมากอะไรเงี้ยครับแล้วแบบเราเราเราชอบด้วยเนาะ
Story เนี่ยเมื่อก่อนพี่ชายเขามีแก๊งบิ๊กไบค์เขาแล้วเขาก็จะไปเช็คอินร้านกาแฟแล้วไปแถวนครพนมอะไรเงี้ยมันมีรถกาแฟที่เขาบอกว่าชัยภูมิบ้านเรามันไม่มีเนาะน่าทำ
อ่าตอนนี้เอาแบบวินเทจนิดนึงเนาะถ้ามาเป็นแบบข้างทางอย่างเงี้ยผมว่ามันเข้าได้ทุกที่นะก็ลองหารถเก่าๆหรอครับรถคลาสสิกหน่อยก็ทำเองหมดเลยครับ
ทำเองทุกอย่างค่ะตั้งแต่เอาเบาะออกงัดหน้าต่างทำสีทำสติ๊กยันสติ๊กเกอร์ค่ะนี่ก็ทำเองทุกอย่าง
บาร์ไม้พาเลท ทำสี เขียนเองหมด
ถ้าตอนนี้อเมริกาโน่
มีกาโน่
อเมริกาโน่สายน้ำสายสายสายสุขภาพมาแรงมาก
โอ้เยอะครับเรามีเมนูแบบพวกอย่างเงี้ยมัทฉะสตรอเบอรี่น้ำสดชาเขียวส้มอย่างเงี้ยมีลูกค้า request มาให้เราก็ทำเกินเกินความคาดหมายเพราะว่าฟังจากเปิดมาตั้งแต่วันแรกก็คือก็คือก็คือโอเคเลยแล้ว
ด้วย เจ็ดแปดเจ็ดสิบเลยค่ะเจ็ดเจ็ดสิบร้อยมาเลยค่ะ
แปดสิบร้อย เขายังเอาแรกดีเขาเขาได้ถ่ายรูปก็เขาเขาได้อัพก็เป็นการโปรโมทร้านเราโดยโดยตรง เราเราก็ดีใจด้วยครับเพราะว่าการเราทำสีรถให้มันโดดเด่นมีร่มเชียงใหม่อะไรเงี้ยร้าน slow bar ทั่วไปจะไม่ค่อยเจอคือเมล็ดกาแฟให้เลือกซึ่งสายสายเมกาโน่เขาจะมีการเปลี่ยนเม็ดกาแฟไปเรื่อยๆครับซึ่งให้ตรงกับที่เขาชอบอ่ะถ้าตรงของร้านยังไม่ถูกใจพี่นะผมมีตัวนี้ให้เลือกนะครับบราซิลมีให้เลือกมีปางขอนให้เลือกอ่านี่คือผมว่าเป็นเป็นการถูกใจของสายเมกาโน่สายชอบเปลี่ยน
ชาร์จราคาเพิ่ม
วันจันทร์ถึงศุกร์นะครับก็จะตั้งอยู่ที่หน้าหน้าตลาดเกษตรกรนะครับอยู่ที่สำนักงานเกษตรจังหวัดชัยภูมิครับเจ็ดโมงครึ่งครับถึงประมาณสี่โมงเย็นส่วนวันเสาร์อาทิตย์ก็จะกลับมาขายที่บ้านที่บ้านตะเนินอำเภอเนินสง่าจังหวัดชัยภูมินี่แหละครับที่ริมบึงนี่ครับสิบโมงเช้านะครับถึงสี่โมงเย็นประมาณนี้ครับเพจข้างทาง Coffee นะครับมีเพจของร้านนะครับ
ก็ร้านเปิดปิดยังไงก็จะแจ้งไปทางเพจนะคะ
ใช่ใช่ดีดูจากเพจจะง่ายและสะดวกกว่าครับผมเบอร์โทรของน้องอ้วนนะครับ
เบอร์โทรนะคะจะเป็นศูนย์แปดหกค่ะเก้าแปดเก้าค่ะสองหกเก้าสองค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ